เดี๋ยวภายในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกนะว่ากล่องไหนดี กล่องไหนไม่ดี กล่องไหนควรซื้อกล่องไหนไม่ควรซื้อนะครับ Let's go ในส่วนของกล่องแรกนี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล่องที่เล็กเนาะเก็บบรรจุปืนได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็กล่องต่อมาเป็นกล่องใส่ component นะครับ ก็เก็บได้ค่อนข้างน้อยนะ ส่วนกล่องที่3นะครับเป็นกล่องเก็บกระสุนปืนอันนี้ผมค่อนข้างที่จะแนะนำในผู้เล่นใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บกระสุนปืนนะครับซะส่วนใหญ่ เพราะถ้าเราไม่มีกระสุนปืนเก็บไว้สำรองเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีกระสุนปืนในการเล่นนะครับ กล่องที่4นะครับเป็นกล่องบรรจุแม็กนะครับ เก็บแม็กนะครับ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ ผมก็แนะนำในเลยนะครับว่าแม็กกับกระสุนปืนนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากในเกมเกมนี้นะ กล่องต่อมานี่เป็นกล่องในส่วนของที่เก็บอาหารนะครับ ซึ่งไม่ค่อยจะแนะนำในการให้ซื้อนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญมากเลยนะครับ กล่องต่อมาเป็นกล่องเก็บปืนนะครับ ในระดับกลางนะ อันนี้ก็เราอาจจะซื้อก็ได้นะครับ ถ้าเราเป็นนักสะสมปืนนะครับ ต่อมานะครับเป็นกล่องระเบิดนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยระเบิดเนี่ยเราค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะครับ ไม่ค่อยจะได้เก็บไว้สักเท่าไหร่นะ นอกจากว่าเราจะเป็นใส่สะสมระเบิดไว้นะครับ เราไม่เอาระเบิดไปใช้นะ อันต่อมาก็เป็นกล่องในส่วนเก็บเกราะนะ เก็บเกราะนี่ผมไม่แนะนำเลยว่าเกราะมันอันใหญ่นะ เก็บได้น้อยมาก ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะเก็บเกราะไว้เยอะๆเนี่ยให้ขายไปเลยนะครับ แต่ขายในราคาที่สูงนะครับ แล้วถ้าไม่มีคนซื้อเนี่ยเกราะมันจะเข้าไปอยู่ในจดหมายนะ อันนี้ผมทำประจำนะครับ เป็นทริคแนะนำเล็กๆน้อยๆนะ ในส่วนของกล่องยานะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อกล่องใหญ่เลยจะดีกว่านะครับ เพราะว่าราคามันไม่ค่อยต่างกันนะ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เรามี component ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะ ผมแนะนำว่าให้ซื้อนะครับ เพราะว่าก็เก็บได้ในระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้ผมก็ซื้อประจำนะครับ กล่องเก็บเงินนี่ไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเงินเยอะจริงๆ เงินมันรกคลังจริงๆ คนส่วนใหญ่เขาจะซื้อของมีค่ามาซะมากกว่านะครับ กล่องต่อมาเป็นกล่องเก็บพวกปืนหรืออาวุธต่างๆนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อนะครับ เป็นกล่องใหญ่มาในระดับหนึ่งนะ ถ้าเราเป็นสายสะสมปืนแล้วก็ควรซื้อเพื่อเก็บปืนไว้เยอะๆเลยนะครับ มาถึงในส่วนของกล่องยอดนิยมเลยนะครับ ก็คือกล่องกระสุนปืนนะครับ กล่องนี้ค่อนข้างที่จะแนะนำอย่างมาก เพราะเนื่องจากว่าเราควรที่จะเก็บตุนกระสุนไว้เยอะๆ เพราะอย่างที่ผมบอกก็คือราคากระสุนมันแพงและเราต้องลงเหรียญในแต่ละรอบ เราต้องใช้จำนวนกระสุนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ กล่องนี้ไม่ยอดนิยม กล่องนี้ไม่ยอดนิยม ไม่แนะนำ ไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้ซื้ออย่างยิ่งนะครับ จะกล่องเล็กจะกล่องใหญ่ผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับผม ไอ้กล่องเก็บอาหารนี้ก็เหมือนกัน ไม่แนะนำเหมือนกันครับ ไม่ยอดนิยม กล่องพยาบาลนี่ กล่องนี้แนะนำนะครับ อย่างที่ผมบอกซื้อกล่องนี้ดีกว่า กล่องเก็บ component เนี่ย ผมแนะนำให้ซื้ออันใหญ่สุดเลยดีกว่านะครับ อันนี้ไม่ต้องซื้อนะ ให้ไปซื้ออันที่ใหญ่ที่สุดเลย เพราะว่ามันเก็บได้มหาศาลเลยนะครับ กล่องใหญ่สุดเนี่ย แนะนำนะครับ ครบจบในกล่องเดียวนะครับ ก็คือในส่วนของ component นะ แต่ถ้าอยากจะเก็บทุกอย่าง เก็บได้ทุกอย่าง แนะนำเลยครับ กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายนี้เก็บได้ทุกอย่างนะครับ และค่อนข้างที่จะใหญ่นะ แนะนำเลยครับ เงินเยอะค่อยซื้อ หรือถ้าของล้นคลังเนี่ยซื้อเลย กล่องนี้ดี โอเคครับผม ก็แนะนำไปครบหมดแล้วนะ ก็จะมาบอกวิธีใส่นะครับเนี่ย ก็สมมติเราซื้อกล่องมาไว้ในคลังแล้ว เราก็ดึงเข้ามาไว้ในส่วนของที่บรรจุกล่องได้เลยนะครับ ก็แนะนำไปหมดแล้วนะ ถ้าใครสงสัยหรืออยากจะเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ